เสน่ห์จันทร์นาคนะครับไซส์ใหญ่ๆ
เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะคะ
กระถางสิบเอ็ดนิ้ว
ค่ะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะคะ
กี่บาทไหมคะ
อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ส่งให้ฟรีนะคะ
มีกี่กระถางครับ
ใหญ่ๆ มีสามกระถางค่ะ
สามกระถางนะครับนี่นะครับ
สามกระถางนะคะ
สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับ วันนี้ก็อยู่ที่ทรัพย์ทวีพันไม้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป นี่นะครับ ราคาเสน่ห์จันทร์นะครับ ของร้านทรัพย์ทวีพันไม้ แล้วก็จะมีไม้มงคลมาด้วยนะครับ พวกโชคกระชั้นนะครับ เรามาหาแม่ค้าก่อนนะครับนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านค่ะ ร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์
ส่งฟรี
ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ
อยู่ในตัวบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ ในเมืองนะคะ
ในเมืองใครมาไม่ถูกก็โทรมาหาแม่ค้านะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นราคาเสน่ห์จันทร์นะครับ แล้วก็ไม้มงคล เราจะเน้นเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ ของร้านทรัพย์ทวีพันไม้ว่าอยู่ประมาณกี่บาทกันนะครับ เริ่มต้นที่ต้นแรกนะครับ
อ่ะเป็นอ่ะอยู่ใกล้มือนะอ่ะจันนาคเอ้ยเสน่ห์จันเงินนะคะ
มา จันเงินนะครับ
ค่ะเสน่ห์จันเงินนะคะอ่ะสามร้อยเก้าสิบบาท
ลูก
ความกอ
ลูกเขามีแล้วเนาะแม่ค้า
ลูกลูกค่ะมีลูกแล้วค่ะ
สี่ สี่ลูก
มี ใช่ค่ะสี่เลยนะคะ
เขามีลูกน้อยสี่ลูกเพื่อนนี่
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะเป็นกอเนาะแม่ค้าเนาะ
น้อยใช่ค่ะเขาจะได้เป็นฟอร์มกอนะคะใหญ่ๆ
กี่บาทแม่ค้า
อันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีให้ค่ะ
เสน่ห์จันเงินสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ เก้าสิบบาท ส่งฟรีให้
นะครับ สวยงามครับเสน่ห์จันเงิน
สวยงามเนาะ
ต่อไปก็จะเป็น
อ่ะอันนี้จัน
นี่ครับ เสน่ห์จันทร์ตัวนี้
แดงโกเมน
เสน่ห์จันทร์แดงโกเมน
ค่ะ
สวยเนาะแม่ค้าเนาะ
ต้นใหญ่นะคะ
นี่ครับ ฟอร์มกำลังสวยนะครับเนาะ
สองร้อยห้าสิบบาท
ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีให้ด้วยนะคะกระถางสิบนิ้วเนาะแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ได้มาได้มีแค่สองกระถาง
ส่งฟรี แม่ ถ้าไปเอาเป็นคู่เพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
ไปวางไว้เป็นคู่เนาะ
คู่กันนะ
นี่ครับ
ค่ะ
ไปวางไว้ตรงเสาบ้านเพื่อนๆเอาเป็นคู่
ไม้ เป็นไม้บ้านๆแต่เขาสวยนะใบเขาสวยนะคะ
แต่ฟอร์มเขาสวยนะเพื่อนเนี่ย
ค่ะเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ
ส่งฟรีให้ค่ะ
ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะเพื่อน
ส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะแบบไปแบบสวยงามเลยนะคะ
ๆนี่ครับ สวยงามจริงฟอร์มกำลังสวยครับ
ความสวยค่ะอ่ะนะคะนี่เสน่ห์ใช่ค่ะมีแค่สองกระถางนะคะ
มีสองกระถางนะครับ ต่อไปนะครับ
อ่ะ
เสน่ห์จันทร์
ดำ
ดำบ้านนะครับ
นะคะอ่ะ
เสน่ห์จันทร์ดำบ้าน ฟอร์มกกใหญ่ๆ
นะคะแบบนี้
ฟอร์มกอมากเนาะไหมคะเนาะ
นะคะ ใช่สองร้อยห้าสิบค่ะได้สามต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ใบเขาสวยนะเพื่อนเป็นสามเหลี่ยม ใครที่ยังไม่มีแต่ผมมีมีเก็บไว้ครับ ผมชอบซื้อเก็บไว้เสน่ห์จันทร์
ค่ะจันดำ
เพราะตอนนี้ราคาเขาลงมากเนาะไหมคะเนาะ
ราคาลงมาแล้วค่ะ เมื่อก่อนไม่ได้
อย่างนี้กี่บาทเนี่ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
มีกี่กระถาง
มีน่าจะมีหนึ่งกระถาง
หนึ่ง หมดแล้วหมดเลยเพื่อน
ค่ะ
สองร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทส่งฟรี
ใช่
หมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้จันนาคไซส์นี้
จันนาคไซส์นี้นะครับ
ไซส์แปดนิ้วนะ ฟอร์มกอเหมือนกันก็จะเนี่ยได้ลูกมาอีกต้นหนึ่งนะคะ
เสน่ห์จันนาค
ค่ะ
โอ้ใบนี้สวย
สองร้อยห้าสิบบาท
ซื้อใบเดียวได้ไหมครับนี่
<laughs> ใบเดียวไม่ได้นะคะเนี่ย
ใบเดียวไม่ได้เพื่อนต้องซื้อเป็นกระถาง
ค่ะ
มีลูกด้วย
ค่ะ นะคะ
กี่บาทไหมคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับมีหนึ่งกระถาง
มีหนึ่งกระถางนะ
เสน่ห์จันนาคนะครับ มา ต่อไปใครที่กำลังตามหาต้นนี้นะครับก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์สำริด
เสน่ห์ จันสำริดนะคะ
ต้นนี้ได้มากี่รอบหมดทุกรอบเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ได้มาสามหมดไปแล้วแหละ
ได้มาสาม
ค่ะ หมดไปแล้ว
เหลืออยู่หนึ่ง
ค่ะ ก็เลยเอามาถาง
เหลืออยู่กระถางนี้นะเพื่อนๆ
ใช่นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ส่งฟรีใช่
เสน่ห์จันทร์สำริดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ มีหนึ่งกระถางนะครับ
นี่ นี่นะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ
แข็งแรงนะครับเพื่อนๆนี่นี่ใบใหม่ที่ออกมา
ใช่ ค่ะ เพราะว่ากระถางสองกระถางนั้นขายไปพันห้าหมดละ เหลือกระถางนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เสน่ห์จันทร์สำริด ตอนนี้ขายดีมากสำริดเหมือนแบบเขากำลังจะเก็บกันเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ หายากแล้วนะคะ ไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะ
หายากแล้วนะครับ
ไม่คะเพิ่งเก็บ
ต่อไปก็
นะคะ
ขอดูไอ้ไซส์ใหญ่ๆของเราเมื่อกี้ครับ
ไซส์ใหญ่ อ่ะ
มา ต้นนี้แหละเพื่อนๆ ทำไมเขาถึงชอบไซส์ใหญ่ๆกัน อ๋อเพราะว่า เอาไปตั้งโชว์ก็สวยงามเลยเนาะ
สวยงาม
นี่ครับ
นะคะ
หาไม่ได้นะเพื่อนเลี้ยงยากมากผมเลี้ยงมาแล้วตายไปกี่รอบก็ไม่รู้แต่ต้นแบบนี้ไม่มีวันตายหรอก เพราะมัน
แข็งแรงมากเนี่ย
พอลำต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากค่ะ
จริงเพื่อนๆ
นี่นะคะ จันนาคนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ
กี่บาทไหมคะเนี่ยแบบ
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทค่ะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ
มีสามกระถาง
นี่สามกระถางค่ะ
โอ้
สวยๆแบบนี้
คนเหมาไปสามกระถางทำไงเนี่ย
<laughs> ยินดีเลยค่ะ
แต่ต้นใหญ่มากนะเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ใช่ ใหญ่มาก
กี่ปีเนี่ยกว่าจะได้แบบนี้เพื่อน
นานนะคะ นานอยู่นะคะ
คนคนดูกระถางนี่หน่อยยกให้ดูหน่อย
อ่ะกระถางนี้ นี่ใหญ่ๆ ใบเขาใหญ่มากเลย
เพื่อนๆกระถางนี่ ใบหนักมากเนี่ย
ใหญ่นะคะ
นี่ครับ
ลำต้นสวย
ห้าร้อยเก้าสิบ
มัดมาเองเลยห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
ค่ะใช่ค่ะใช่
มีสามกระถาง
อ่ะ
สวยงามครับตัวนี้
ไปไหนต่อ
ต่อไปก็จะเป็น ไม้มงคลนะครับ นี่นะครับ มา
อะไรนะ กวักพระพรหม
กวักพระพรหม
ค่ะ
กวักพระพรหม
กวักพระพรหมนะคะ
ต้นนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเลี้ยงแบบฟอร์มกอครับซื้อประมาณต้นนี้ไปเดี๋ยวลูกลูกหลานเขาก็จะทะลุทะลุออกมาเรื่อยๆเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะ
เขามีความสวยงามเพื่อนๆนี่ กวักพระพรหมกระถางนี้กี่บาทครับ
แตกหน่อไวนะคะ อันนี้ร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ส่งฟรีให้
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ส่งฟรีให้ใช่ค่ะ
ส่งฟรี
ใช่ สวยนะคะ
ต้นใหญ่นะเพื่อนๆนี่
ต้นใหญ่
นี่เอาไปเลี้ยงไว้เนี่ย ให้เขาเป็นแบบกอเยอะนะครับเพื่อนๆ
กอใหญ่ๆเนาะนะคะ
ใส่กระถางเอาไปก็เปลี่ยนกระถางนะครับเพื่อนๆใส่กระถางใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีให้นะคะ
นะครับ สวยงาม
อันนี้จะเป็น เอ่อ ค้าแววมยุรา
อันนี้นะครับค้าแววมยุรา
ค่ะ แววมยุรา ได้ไปคือเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ปกติน่ะ มันจะเป็นมาแบบนี้ไง
ไอตัวนี้ก็ขายดีนะครับเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ เปลี่ยนกระถางก็ใหญ่เลย
เดี๋ยวเราค่อยไปดูโชคกระชันนะเพื่อนดูไอตัวนี้ก่อนไป ขาแววมายากี่บาทครับ
ค่ะอันนี้สอง เอ่อ สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ สองร้อยแปดสิบบาท
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
นะครับต่อไปนี่ครับ
อ่ะ เงินหนาค่ะ
เงินหนาขายดีมากครับ
สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาท
เงินหนา สามร้อย
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท สวยนะเพื่อนนี่
สามร้อยห้า
ไอ้ตัวเนี้ยฟอร์มสวย ใบมัน
ห่อ
ใบมันห่อสามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แล้วก็ต้นใหญ่หกร้อยห้าสิบ
ต้นใหญ่นี่แหละครับ
ต้นใหญ่หกร้อยห้าสิบค่ะ
เขามีใบอ่ะเกิดมาเพื่อน
สวยเนาะ
ต้นใหญ่
หกร้อยห้าสิบบาท
มีหนึ่งกระถาง
มีหนึ่งกระถางค่ะ
ต้นใหญ่จริงเพื่อนๆต้นนี้
ใหญ่มาก นี่ก็จะได้ขนาดนี้นะคะ
หกร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ส่งฟรีด้วยเพื่อน
ส่งฟรีให้นะคะ
นี่ครับดีไอ้ตรงส่งฟรีนี่แหละครับ สวยนะไอ้ต้นนี้
กระถางที่เป็นลูกใหญ่ๆ สวยนะคะ
เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อนนี่
สวยเลย
เงินหนาเราจะได้มีเงินหนาๆ
เงินหนานะคะ <laughs> ค่ะ
นี่ครับตามชื่อของเขาเป็นไม้มงคล
ใบเขาขึ้นมาใหม่ห่อแล้วนะคะเนี่ย
นี่ครับ ขอดู มา สีทองนี้
สีทองเอ่อ
ขายดีตลอดมาก
อะไรนะ <laughs> ใบโลใบเลื่อยสีทอง
ใบเลื่อย ใบเลื่อยสีทอง
ค่ะ
ขายดีมากเพื่อนในตอนนี้
นี่กิโล
ขายดีเพราะอะไรเพราะความเป็นสีทองของเขาคนนิยมชอบซื้อตอนนี้ชอบซื้อแบบต้นไม้ที่แบบมองไปแล้วก็สบายตาเนาะไหมคะเนาะ
โตไวนะคะ เนี่ยโตไวนะคะ ร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งกระถางหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่ะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีให้
นะครับ นี่ครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ ร้อยแปดสิบ
เท่ากับต้นละร้อยเพื่อนๆ
นี่สวยอ่ะ
นี่ครับ
นะคะ นี่
มาซื้อที่ร้านลดได้ทุกต้นใช่ไหมคะ
ลดได้ค่ะ ลดให้นะ
ลดได้ทุกต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
มาซื้อที่ร้านลดถ้าแบบนี้กี่บาทซันโตโซมา
อันนี้อะไรนะ อันนี้ซันโตโซมา สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรี
โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเพื่อน
ค่ะใหญ่
ต้นนี้คุ้มเลยครับ ใครได้ต้นนี้ไปคุ้มเลยเพื่อนใครที่เคย ชอบแนวซันโตมาแต่ก่อนครับต้นนี้คุ้มมากเพราะเป็นต้นใหญ่
สามร้อยห้าสิบเนาะ ต้นใหญ่นะคะ
จริงครับเพื่อนๆต้นนี้เอาไปตั้งโชว์ได้เลย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต่อไป เสน่ห์จันทร์นี่ละต้นหนึ่งอะนู่นอะ
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้
เสน่ห์จันทร์ดำ บ้าน
เหรอคะ อันนี้บ้านเหรอ
ใช่ไหมเพื่อนเหมือนเตาเกียรติเลย
เตาเกียรติ เตาเกียรติ
เสน่ห์จันทร์ดำ
เตาเกียรติเนาะ เอาไปร้อยห้าสิบ
เสน่ห์จันทร์ดำโบราณ
หรอ
ใช่ไหมเพื่อนเสน่ห์จันทร์ดำโบราณหรือเตาเกียรติ
เตาเกียรติ อ๋อร้อยห้าสิบอ่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับ แต่บางคนก็ตามหาเสน่ห์จันทร์เหลืองเนาะมันคล้ายกันมากเพื่อน
จันเหลือง
ดูเอาเองเพื่อนนี่ลักษณะ ลำต้น แต่ผมว่าเหมือนเตาเกียรติ
เตาเกียรตินะนะคะร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้
ส่งฟรีเพื่อน หมดแล้วต่อไปก็จะเป็นไม้มงคลของเราที่รอคอยนะครับ เราเริ่มต้นที่ไอ้ตัวนี้ไว้ทีหลัง มา
ค่ะ
สามกุมารก่อน
เอากุมารตอนนี้ตอนนี้เหลืออยู่สองกุมารไปหมดแล้วนะคะกุมารทอง
ไปกุมารเดียวกุมารนั้นคือกุมารอะไรที่ไปแล้ว
กุมารทองไปไปหมดแล้ว <laughs> กุมารทองค่ะ
กุมารอะไรนะ กุมารทองเข้าไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
เหลือสองกุมาร
ตอนนี้มีสองกุมารมีกุมารแดงกับกุมารดำกุมารดำก็ว่างแค่หนึ่งกระถาง
ขอดูไอ้หนึ่งกระถางกุมารดำก่อนครับ
กุมารดำอันนี้เพราะว่าแม่ค้าไม่ไม่ให้ไป เพราะว่ามันทับกันมามันเป็นแบบนี้ถ้าขายไปน่าจะขายไปหมดแล้วแหละแต่ว่ามันมันมีตำหนิไงแม่ค้าก็เลยไม่อยาก
อ๋อ เก็บไว้เลี้ยงไว้
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอ่าฮะ
คือ อันนี้คือ เขาทับกันมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแม่ค้าก็เลยเก็บไว้ก่อน
ใช่ อ่ะ
ถ้าใครรับได้ก็
ค่ะ เอาไปสองร้อย
ปกติกี่บาทไหมฮะ
สองร้อยเก้าสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ลดไปห้าสิบ
ค่ะส่งฟรีให้ด้วยนะ
เดี๋ยวหลอดใหม่เขาก็โผล่มาเรื่อยเนาะแล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
เนาะ
นี่ค่ะใหญ่ๆอ่ะสองร้อยพอ
มันนิดเดียวเองสองร้อยส่งฟรี
ส่งฟรี
มีหนึ่งกระถาง
ค่ะมีหนึ่งกระถางเนาะ
มาต่อไป
ต่อไปกุมารแดง
กุมารแดง
ใบกลม
นี่นี่อันนี้นี่
อ่ะ
อันนี้สวย
อันนี้สวยแล้ว นี่แดงๆเลยนะคะมีสามสีนะ
มันสามสีเนาะ ตัวนี้
อู้นี่แดงมากเลยเอ๊ะทำไมใบนี้แปลกๆแดงมาก
นี่ครับ
แดงจริงเลย
น้องไหมคะเนาะ
นี่นี่ไซส์ใหญ่นะคะอันนี้
กุมารแดง
ค่ะกุมารแดงไซส์นี้สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่มีสองกระถาง อ่ะใหญ่ๆแบบนี้เลย
เลือกเอาเพื่อนๆใหญ่ตัวนั้นมาก็แดงเหมือนกันเพื่อนๆ
ค่ะ นะคะสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็จะมีไซส์นี้สองร้อยห้าสิบบาท
มีสองไซส์
ค่ะมีสองไซส์นี่อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
สวยงามครับนี่
ค่ะ
ถ้าเอาไปวางคู่กันเนาะ
สวยเนาะ
สวยจริงเพื่อนๆนี่
ชอบ สองร้อยห้าสิบ
ใครที่แบบ มีหน้าบ้านนะครับเอาไปวางคู่กันพยายามซื้อต้นไม้เป็นคู่ไปวาง
มีหน้าบ้านค่ะมีหน้าบ้านกันทุกหลังเนาะ
เนาะ ไปซื้อไปไว้หน้าบ้านคนอื่นก็ได้ครับ
เอาไป <laughs> เอาไปเอาไปเลยค่ะ
<laughs> นี่ครับถ้าวางเป็นคู่ไม่ใช่อะไรเพื่อนๆเวลาเขามองไปอ่ะ คือมันต้นไม้มันเหมือนกันเนาะมันก็ดูสวย
สวยค่ะ นี่ขายดีค่ะคุกกุมารเนี่ย
กุมาร
ทองก็ไปหมดแล้วนะคะมาเหมา
ต่อไปก็จะเป็น ต้นที่เรารอคอยนะครับ แม่ค้าเอาเมจิกมาเขียนไว้ยัง ต้องเขียนไหม
มีมี
ต้องเขียนดีกว่า เพราะ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้เขียน คือเขาเขาจะได้รู้ว่าต้นไหนไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เขาจะได้ไม่ต้อง นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กระถางที่หนึ่งนะครับ
จ้ากระถางที่หนึ่งนะคะอ่ะเขียนแล้วเลขหนึ่งอ่ะ
เลขหนึ่ง
ค่ะเลขหนึ่งเนาะ
บอกราคาก่อนไหมคะ
อ่ะสี่ร้อยห้าสิบบาท
กระถางที่หนึ่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้จะเป็นออกสนิมเนาะไหมคะเนาะ
สนิมดำเลยนะคะ
เนาะ
ใช่
สนิม นี่ครับ
นี่ออกด่างนิดนึง ใบใหม่ ฟอร์มนี้สวย
กระถางที่หนึ่ง โชคเก้าชั้นดำนะครับ เราจะขายในนามโชคเก้าชั้นดำนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
ลักษณะจะเหมือนจะออกสนิม
ใบ
สี่ร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ขอบใบหยักๆแบบนี้เนาะสวยนะ
ขอบใบพลิ้วๆหยักๆนี่ครับ
พลิ้วๆแบบนี้อ่านะคะอ่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ มากระถางที่สองของเรา
กระถางที่สอง
กระถางที่สองของเรานะครับ จะมีฝักอยู่หนึ่งฝักนะครับ
กระถางที่สองนะคะ
ที่สองมีฝักอยู่หนึ่งฝัก ตัวนี้ก็ออกสนิมเหมือนกันเนาะไหมคะ
เห็นไหมแต่ก้านก้านแดงดำๆน่าจะเป็นดำ
เปลือกมังคุดเพื่อนๆรอดไหม
ค่ะใช่เปลือกมังคุดอ่าเปลือกมังคุด
แล้วก็มีฝัก
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ
ใช่ค่ะสองแล้วเนาะ
ต่อไปก็เป็น
สาม
เบอร์สามนะครับ
นี่สวย
ชอบเลขไหนเพื่อนๆก็ซื้อตามเลขนั้นนะครับเพื่อนๆ
สาม
เลขมงคลของเราครับ
สามวงกลมก่อน
<laughs> ตัวนี้ฟอร์มสวยเพื่อนๆ
สวยค่ะแบบนี้เลย
ใบมันเนาะ
นี่
นี่ครับ ทรงใบเขาแบบ มันเป็นหนึ่งสองสามสี่
ตั้งตั้งสี่ ค่ะ
เป็นสี่มุมเพื่อนๆ
เวลาเวลาแบบมีใบใหม่ขึ้นก็จะแตกแบบเหมือนมันอะไรล่ะสับหว่างเป็นใบสับหว่างกันจะได้สวย
นี่ครับ มันเป็นสี่มุมเพื่อนๆ
ค่ะ
ตัวนี้จะออกเป็น
สนิมไหม
สนิมหรือเปลือกมังคุดเพื่อนเขียวๆ
ค่ะ
แต่จะเป็นโชคกระชั้นดำหมดนะเพื่อนๆ
ค่ะโชคก็ชันแบบก้านก้านเขาดำนะคะหลังใบเขาเริ่มดำแล้วนะ
กระถางที่สี่นะครับ
กระถางที่สามจ้า
สาม
สามค่ะ
เบอร์สามเพื่อน
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยสิบบาทส่งฟรี ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สี่นะครับ
เบอร์สี่ลบอันนี้ก่อน
เบอร์สี่ของเรา เบอร์สี่ของเรามาแล้ว หนึ่งฝัก เบอร์สี่หนึ่งฝัก
ค่ะ
ตัวนี้ก็เปลือกมังคุดเนาะ
ค่ะเปลือกมังคุดค่ะ
หนึ่งฝัก
นี่ใหญ่ๆ
เบอร์สี่เปลือกมังคุด
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อันนี้คือจอ
ต่อไปก็จะเป็น number ห้าครับ เลขห้านะครับ
อันนี้สวยนี่จองไว้ให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่เอารับ
ตัวนี้หลุดจอง
อ่ะไม่ได้จองคือเราจองไว้ให้ที่
จองไว้ให้แต่ลูกค้าไม่เอาเอาต้นอื่น
ขอสวยๆ
ลูกค้าเอาต้นอื่นจองต้นนี้แต่ไปเอาต้นอื่น
<laughs> แต่ว่านี้สวย
อย่างนี้ก็มีด้วยครับเพื่อนๆ <laughs> จองกักเขาไว้นี่
อ่ะ
มาแต่ต้นนี้สวยจริง
อ่ะห้าห้า สวยจริงอ่ะแม่ค้าเลือกให้เลยคือต้นนี้อ่ะแม่ค้าเลือกให้
อ๋อ ลูกค้าจองไว้ให้ ให้คนข้างหลังดีมากเลยครับต้นนี้สวยจริงเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะสวยสวยจริง
หนึ่งฝัก สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทสวยจริงเนี่ยเนี่ยดำๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะ
ฟอร์มเขาครับ เพื่อนๆจำเบอร์นี้ให้ดี
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้านะครับ
ประหยัดไฟเบอร์ห้าอ่ะ
โทรมาคนเดียวพอนะแล้วก็ซื้อแล้วคนอื่นก็เอาเบอร์เบอร์อื่นนะก็มันหมดแล้ว
ค่ะ อันนี้เบอร์
อันนี้เบอร์ห้า
เบอร์ห้า ค่ะ
นะครับจำไว้ต่อไปก็จะเป็นราคา
หก นี้อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าให้ราคาพิเศษแล้วกัน
สามกระถางนี้จะเป็นราคา ราคาหกร้อยเท่าไหร่ไหมคะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ
นี่อ่ะดูสิคะ
มายกขึ้นเลยไหมคะ
ใบแบบ ดำๆม่วง
กระถางนี้หกร้อยเก้าสิบส่งฟรี
หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีให้
จะต้นใหญ่กว่าต้นที่เรายกมานะ
สี่ร้อยห้าสิบใช่
สวยงามเพื่อนๆนี่
เพราะว่าเป็นรอยตรงนี้นิดนึง
อ๋อ ปกติกี่บาท
เก้าร้อยเก้าสิบ
ปกติอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ มันเป็นรอยตรงนี้หนึ่งแม่ค้าเอาอะไรมาทะลุวะเนี่ย
ค่ะ อันนี้น่าจะแบบว่าเป็นมังประมาตั้งแต่อยู่ที่สวน
อ๋อ
นะคะแต่สวย <laughs> จะลดราคา <laughs>
นึกว่าแม่ค้าอยากลดราคาเลยเอานิ้วเจาะนะครับเพื่อนๆนี่
ขนาดนั้นนะคะ นี่แบบนี้ หลังใบก็เริ่มนี่ค่ะม่วงไปแล้วม่วงดำไปแล้วนะคะ
หกร้อย
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทกระถางที่หนึ่ง
ใช่หกร้อยเก้าสิบบาท
เป็นกระถางที่หกนะครับ
ใช่ค่ะ
เบอร์หก หกร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ต่อไปเบอร์เจ็ดเซเว่นนะครับ
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เซเว่นของเรา หนึ่งฝัก ฝักยาวมากน้องแม่ค้าเนาะ
หกร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้ก็หกร้อยเก้าสิบ
อ่ะหกร้อยเก้าสิบ กระถางที่เจ็ด
ผมว่าไอไอหกร้อยเก้าสิบน่าจะไปก่อนเขาแน่นอนเลย
นี่ใหญ่
น้องแม่ค้าเนาะ
ใช่
นี่ครับ เบอร์เจ็ดหกร้อยเก้าสิบตัวนี้จะดำเพื่อนๆจะไม่สนิมแน่นอนเลยผมว่าดำ
สวยเนาะ กลุ่มสวย
หกร้อยเก้าสิบบาท
หกร้อย
ส่งฟรี
กระถางที่แปด
กระถาง ที่แปดกระถางสุดท้ายมีแปดกระถางเพื่อนๆ
ค่ะอันนี้อันนี้อ่าแม่ค้า ให้เก้าร้อยเก้าสิบบาท
กระถางนี้มีอยู่
กระถางเดียวค่ะสองฝักนะ
สองฝัก
แบบนี้นะ
สองฝัก
ค่ะอ่ะทรงนี้ก็สวย
กระถางที่แปด นี่นะครับ
นี่เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีแล้วนะคะเนี่ยที่สวนก็คัดมาก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ
หมดแล้ว
ต่อไปจะเริ่มเล็กลงเล็กลงนะไหมคะเนาะราคาก็จะเท่าเดิมเพื่อนๆเพราะ ไปคัดมาตั้งแต่
นี่สวย
ปีใหม่แล้วเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายดีทุกรอบเนาะโชคกระชันดำ
ขายดีทุกรอบเลยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยนะคะนี่
นี่ครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ข้างหน้าไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปไปเลย
อ๋ออ๋อโอเคค่ะค่ะนะคะไม้มงคลนะคะ
นี่เป็นไม้มงคลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ ดูให้จบนะคะ มีนิดดิงนิดเดียวนะคะ
นิดเดียวครับแต่ก็คัดคัดพิเศษมาเนาะอย่าลืมนะครับ
<chuckles> ค่ะ
พวกเสน่ห์จันทร์แล้วก็โชคประชัน
ค่ะ
สวยงามเนาะแม่ค้าเนาะ
นะคะ ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเนาะแม่ค้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ